สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับซึ่งคลิปนี้อยู่กับเกม Call of Duty Mobile นั่นเอง
朋友是一个
โอ้หน้าจอบัสโอเคแก้ได้ละซึ่งมันมีกิจกรรมหนึ่งที่ผมเฝ้ารอมานานมากและโดนเกมแกล้งอย่างกิจกรรม After Party แล้วผมก็โดนหมาน้อยโคที่เกงไม่ได้ CP เลย ซึ่งซีซั่นใหม่ก็มีอาวุธอันใหม่นะครับ ที่ผมเพิ่งปลดล็อกได้เลยก็คือมันอ่านว่าอะไร อ่านไม่ออกมันก็คือกระบองคู่นั่นเองซึ่งแบบผมรอมานานมากเลยไอเนี่ยที่ไม่ใช่ไอเนี่ย ซึ่งผมทำภารกิจได้แล้วแต่เราจะไปเอาตัวปลดล็อกตัวละครกันอย่างเนี่ยตัวละครเนี่ยครับซึ่งก็คือให้ใช้ไอกระบองคู่นั้นฆ่าคน15คนในโหมด
Baba Booey.
ซึ่ง easy มากๆจะเป็นยังไงไปดูกัน โอ้โอ้งานหยาบและคนจริง4คนในแมตช์เดียวโอ้โหแอบคนเลยโอ้ยโอ้ยมาได้แล้วโอ้ยโอ้ยอ๋อคนรวยอ๋อหัวหน้าแคนมานี่มานี่มาให้ตุ๊บหัวนี่อ๋อเยอะไหนไหนอยู่เลยทำอะไรไว้อะชึ่ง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 ปลาแฟตบีละหมาดยังอ่ะเดี๋ยวคนนี้คนโอเคโอเคโอเคอ่ะไหนทำให้เลยแป้งจะปิงขนาดนี้ไปก่อนในลุ่มแม่น้ำอเมซอนเถอะไหนอยู่ไหนอู้เล่นหลังเลยเล่นหลังเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกิน skill นินจาชิงโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ความ ping ความ ping นี่มันอะไรกันได้โทษ ping โอ้ยโอ้ยโอ้เกมดีคุณภาพดีสวัสดีสวัสดีสวัสดีโอ้โห ping อะไรขนาดนี้
Bruh.